สวัสดีค่ะ คลิปนี้สำหรับสาวๆ คนไหนที่ชอบใส่ bikini เหมือนไม้ห้ามพลาดเลยนะคะ รีวิวครั้งแรกของเราก็จะพลีชีพกันเลยทีเดียว นั่นคือรีวิวเลเซอร์น้องสาวหรือเลเซอร์ brazilian นั่นเองค่ะ เราจะไปทำกันที่ไหนติดตามกันได้เลยนะคะ
ตอนนี้ก็ถึงกันแล้วนะคะที่ Meko Bfill สาขาสยามคลินิกหาง่ายมากอยู่ตรงข้ามกับมาบุญครองเลย หรือก็ใครที่เดินทางมาทาง บี ที เอส ก็ทางออกที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตื่นเต้นมากเลยค่ะไป
ก่อนจะเริ่มเลเซอร์พี่พนักงานก็จะมาทำความสะอาดน้องสาวของเราและโปะเจลเย็นค่ะ ทีนี้ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เครื่องของที่นี่ก็จะเป็นเครื่อง diode ที่มีพลังงานสูงสุด ผลิตจากยุโรปเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ทำเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เลเซอร์เสร็จแล้วนะคะ โล่งมากๆเลย เดี๋ยวต้องไปช้อปปิ้ง bikini กันต่อแหละ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเลเซอร์น้องสาวแบบนี้ อย่าลืมติดต่อมาที่ Meko Bfill นะคะ
ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่บ้านกันแล้วนะคะ ความรู้สึกก่อนทำเนี่ยถือว่า ก็ยังเขินอายอยู่แม้ว่าจะทำหลายครั้งแล้วก็ตาม เพราะว่ามีคนมาจ้องอะไรตรงนั้นนะเนาะ ถึงจะแบบผ่านไปกี่ครั้งก็ยังมีความรู้สึกอืม เขินนิดนึงระหว่างทำก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะคะ ยังเป็นระดับที่พอทนได้ หลังจากที่เลเซอร์เสร็จนะคะ พี่พนักงานก็จะมาทายา ลดการระคายเคืองกับผิวหนังนะคะ แล้วเราก็สามารถออกไปใช้ชีวิตปกติได้เลย เวลาผ่านไปเนี่ยรู้สึกได้เลยค่ะว่าขนขึ้นน้อยลง ส่วนขนที่ขึ้นใหม่ก็จะเป็นเส้นที่บางลง ทำต่อเนื่องนะคะ กำจัดขนหายเกลี้ยงเลยค่ะ ส่วนใครที่สนใจก็ติดต่อไปทางคลินิกสอบถามราคาโปรโมชั่นได้เลยนะคะ ราคารับรองว่าย่อมเยาวเข้าถึงง่ายแน่ๆค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บาย